Learning to do, Doing to learn, Earning to live, Living to serve เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม เรียนคณะกรรมการการตรวจประเมินการเลื่อนระดับสมาชิกกท และสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกกททุกท่านครับ กระผมนายกฤษดา ศรีนงคราณ นักเรียน ชั้นประกาศนียบัตร ชั้นปีที่ 2 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้นำเสนอการพูดในที่ชุมชน จิตใจของการเป็นอาสาสมัคร การเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเกิดจากใจอยากมีความช่วยเหลือสังคม มูลนิธิหนองเรือ ให้ความหมายของอาสาสมัครกู้ภัยคือ ผู้ที่มีความเสียสละปฏิบัติตนต่อผู้อื่นเสมือนเป็นญาติของตน เป็นผู้ซึ่งพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองอยู่เสมอ และให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกเสมอภาค โดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ ถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญของสังคมในปัจจุบัน ที่มาความหมายของอาสาสมัครกู้ภัย เป็นอาสาสมัครเกิดจากใจที่ใช้เวลาว่างให้เกิดเป็นประโยชน์ดีกว่าเราไปมั่วสุมกับยาเสพติด กั้นออกมาจากการกระทำของบุคคล ซึ่งเป็นผู้ให้ความเสียสละเวลาช่วยเหลือสังคมโดยมาตลอด เป็นผู้ซึ่งพัฒนาความรู้ ความปลอดภัย และเอาใจใส่สังคมโดยมาตลอด อาสาสมัครเริ่มจากการเป็นอาสาสมัครในช่วยเหลือสังคม และมีประโยชน์ต่อสังคมด้วยเพื่อนร่วมทาง และปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดีมีประสิทธิภาพ สรุปการเป็นอาสาสมัครกู้ภัย มีจิตใจที่ดีงามอยากช่วยเหลือสังคม สุดท้ายนี้กับผมขอขอบพระคุณท่านกรรมการและเพื่อนสมาชิก เป็นอย่างยิ่งครับ